สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำมาม่าผัดซอสหม่าล่าค่ะ เป็นซอสหม่าล่าที่ทำเองนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ ใครเป็นสายหม่าล่านะคะ ชอบรสจัดๆนะคะ เผ็ดๆชาๆ รับประกันว่าต้องถูกใจแน่นอนค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะผสมผงหม่าล่าลงไปก่อนนะคะ ผงหม่าล่าแนะนำสูตรหนึ่งบวกสองนะคะ จะมีความเผ็ดร้อน ใส่ไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ซอสหอยนางรม สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสัก ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะใส่ลงไปได้เลยนะคะนี่ก็กะกะเอานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนคนผสมให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ แล้วก็จะเหยาะนะคะ อันนี้ปู้จะใส่เป็นตัวพริกแห้งเอาไปปั่นละเอียดนะคะ ใช้เป็นพริกแห้งที่ยังไม่ได้คั่วนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนผสมให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นนะคะก็จะใส่ตัวพริกไทยดำบดนะคะ ลงไปนะคะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ใครจะใส่ตัวผงปรุงรสเพิ่มเติมลงไปเล็กน้อยก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบเค็มก็ใส่ลงไปได้นะคะ แต่ในสูตรนี้ปู้ไม่ได้ใส่ค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็จะทำการลวกมาม่านะคะ จะใช้ประมาณทั้งหมดสามห่อ อันนี้เป็นสามห่อแบบซองเล็กนะคะ ก็ใช้เวลาลวกไม่นานค่ะ เทคนิคในการลวกเส้นมาม่านะคะ เราจะไม่ใช้เวลาในการลวกนานนะคะ เราจะลวกเขาให้สุกนะคะ ประมาณว่ามีความหนึบๆ เท่านั้นก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องนำไปผัดอีกทีนึงค่ะ เมื่อได้ที่แล้วก็จะตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นแล้วนะคะ ให้นำไปผ่านน้ำเย็นค่ะ เพื่อหยุดความสุกของเส้นนะคะ เราก็เตรียมมาผัดได้เลยค่ะ เตรียมกระทะตั้งไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ในการผัดครั้งนี้ปู้จะใช้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่กระเทียมค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วจะใส่กระเทียมลงไปนะคะ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็เจียวกระเทียม เจียวให้หอมเลยค่ะ นี่เวลาที่ใช้กระทะเหล็กแบบนี้นะคะ ต้องระวังนะ เพราะว่ากระเทียมจะไหม้เร็วมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นใช้ไฟแรงมากไม่ได้นะคะ พอเจียวกระเทียมนะคะ ให้เหลืองแล้ว อันนี้เกือบไหม้นะคะ <laughs> แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ทำกินเองจะใส่ไข่เยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ ปู้ใส่ไข่ลงไปทั้งหมด ห้า ฟองค่ะ เมื่อใส่ไข่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะทำให้ตัวผัดของเราไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวไข่ก็ต้องรอให้ไข่เขาเซตตัวให้ดีก่อนนะคะ รอสักครู่หนึ่งแล้วก็ถึงค่อยใช้ตัวตะหลิวนะคะ ค่อยๆยีไข่นะคะ ให้แตกออกจากกันค่ะ ในครั้งนี้นะคะ ปู้จะใช้เป็นตัวสันคอสไลด์นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ปริมาณ สามร้อย กรัมค่ะ จากนั้นนะคะก็จะผัดหมูให้เข้ากันกับไข่เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ ค่อยๆยีนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เมื่อผัดนะคะ ผัดหมูจนสุกประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทีนี้เราก็จะใส่เส้นลงไปค่ะ ใส่เส้นลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำการคลุกเคล้านะคะ ทำการผัดนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นก็จะเริ่มใส่ซอสนะคะ เพื่อปรุงรสชาติค่ะ ก็ค่อยๆทยอยใส่ไปทีละนิดก่อนนะคะ อันนี้พอใส่ไปแล้วนะคะ ก็ทำการผัดนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปแล้วก็ชิมดูค่ะ ทีนี้ก็มาชิมรสชาติดูว่าได้ความเค็มความนัวในระดับที่เราต้องการหรือยังนะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ชิมดูนะคะ แล้วก็ค่อยปรุงรสชาติเพิ่มเติมค่ะ ถ้าไม่นัวก็ใส่ซอสค่ะ เติมซอสลงไปเพิ่มเติมค่ะ อันนี้ปุ๊กก็ใส่เพิ่มไปนะคะ แล้วก็ทำการผัดนะคะ ผัดเหมือนเดิมค่ะ ผัดไปแล้วก็มาชิมอีกทีนะคะ จนกว่าจะได้รสชาติที่เราต้องการเลยค่ะ แต่ละคนก็กินรสชาติความเข้มความนัวนี่ไม่เท่ากันเนาะ เราก็ต้อง ต้องดูดูค่ะ ต้องดูเอาเองนะคะ ชิมอีกแล้วค่ะ ผัดไปชิมไปจริงๆเลยนะคะ ก็ ก็ต้องแบบนี้ละค่ะ การทำอาหารเนาะ ก็ต้องผัดไปชิมไปชิมให้ได้ปรุงให้ได้รสชาติแบบที่เราชอบ แบบที่เราต้องการนะคะ นี่เติมไปเพิ่มเติมอีกค่ะ ใส่ซอสเติมลงไปแล้วนะคะ ก็ผัดที่เข้ากันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ใส่ค่ะ อันนี้กะว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เลยใส่ตัวต้นหอมแล้วก็พริกแดงหั่นแฉลบค่ะ เมื่อมั่นใจว่าได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปิดไฟได้เนี่ยค่ะ ตักเส้นให้ดูนะคะ โอ้โห หอมมากๆ น่ากินมากๆค่ะ ตัวซอสผู้ใส่ไม่หมดนะคะ ก็จะเหลือเอาไว้ทำผัด น่าจะผัดได้อีกสักประมาณห่อหนึ่งนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบรสเข้มข้นมากๆ รสจัดมากๆ ออกเค็มนิดนึง ก็สามารถใส่ซอสได้หมดตามต้องการได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ผัดออกมาแล้วนะคะ เส้นก็ยังคงเหนียวนุ่มหนึบหนับนะคะ และคลิปหน้าจะทำเมนูอะไรนะคะ ปู้ฝากติดตามในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ